สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะ คุณผู้ชมคะในตอนที่แล้วค่ะเป็นพิธีการอำลาจากการครบอายุราชการของผู้บัญชาการทหารเรือนะคะ ซึ่งมีการสวนสนามทางบก มีพิธีย่ำพระสุริศรีก็เป็นการเสร็จในขั้นตอนเดียวค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาต่อด้วยพิธีการสวนสนามทางเรือ พร้อมยิงปืนใหญ่สลุดเทิดเกียรติ ให้กับท่านผู้นำสูงสุดของกองทัพเรือค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมภาพบรรยากาศที่หายากในการสวนสนามครั้งนี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อยากขึ้นก็เลย อยากขึ้นเรือเร็ว ค่ะเรือรบหลายลำนะคะฮอหลายลำต่างก็ชูธงของผู้นำและธงของกองทัพเรือ ดูแล้วก็น่าตื่นเต้นมากค่ะ ในช่วงหน้านะคะ จะเป็นพิธีอำลาของท่านผู้บัญชาการทหารเรือ เราก็จะไปฟังเสียงของท่านที่กล่าวอำลาชีวิตข้าราชการ และต่อด้วยเสียงของท่านที่สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ ว่าท่านมีคำพูดจากใจมากมายค่ะ ที่อยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทย และทหารชายแดนใต้ด้วย พักสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ตลอดระยะเวลาที่ท่านได้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารเรือ ได้แสดงให้เห็นเด่นชัด ถึงความเป็นผู้นำ ได้อุทิศจิตวิญญาณและสติปัญญา ในการนำพากองทัพเรือ ให้เป็นกองทัพเรือชั้นนำในภูมิภาค ในด้านสวัสดิการ ได้จัดตั้งกองทุนน้ำใจ thai เพื่อผู้เสียสละ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือ เป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจแก่กำลังพล กองทัพเรือ ที่ปฏิบัติหน้าที่ จนเป็นเหตุให้เสียชีวิตหรือทุพพลภาพ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีเกียรติในสังคม ในด้านการพัฒนากำลังรบ ได้จัดหายุทโธปกรณ์ โดยพัฒนาตามยุทธศาสตร์ ของกองทัพเรือ อาทิเช่น โครงการจัดหาเรือฟริเกตสมรรถนะสูง โครงการจัดหาเรือตรวจการชายฝั่ง โครงการจัดหา เฮลิคอปเตอร์ลำเลียง เพื่อนำกองทัพไปสู่ความสำเร็จ ตามภารกิจหลักในการป้องกันประเทศ เอกราชอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ อีกทั้งการเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ
ท่านผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ เพื่อนนายทหาร ข้าราชการ และทหารกองเรือยุทธการที่รักทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความประทับใจอย่างยิ่ง ที่ท่านทั้งหลายได้จัดพิธีตรวจพลสวนสนามทางเรือ เพื่อเป็นเกียรติแก่ผมในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่งตามวาระ ผมขอขอบคุณ และชื่นชมที่ได้เห็นความเข้มแข็ง ความสง่างาม และความพร้อมเพรียงของหน่วยกำลังสวนสนามทางเรือ ซึ่งได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ของกำลังพลทุกนายในกองเรือยุทธการ ที่มอบให้กับผมในวันนี้ กองเรือยุทธการเป็นหน่วยกำลังรบหลัก และเป็นหน่วยที่สำคัญยิ่งของกองทัพเรือ ที่ได้สร้างเหล็กในคน ให้กับบุคลากรทหารเรือมานับศตวรรษ ทหารเรือที่เคยผ่านชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่บนเรือ ย่อมมีความผูกพัน และระลึกถึงเรือ รวมทั้งเพื่อนร่วมงานที่ต้องรอนแรมฝ่าคลื่นลม ห่างไกลครอบครัว ตรากตรำกับการทำงานในทะเล ด้วยความเสียสละเพื่อให้ภารกิจลุล่วง สิ่งเหล่านี้ได้บ่มเพาะให้ทหารเรือทั้งหลาย รวมทั้งตัวผม และข้าราชการทหารเรือให้มีความเข้มแข็ง ทั้งร่างกายจิตใจ อันเป็นพื้นฐานสำคัญและมีคุณค่าอย่างยิ่งต่อการรับราชการในกองทัพเรือ การที่ผมได้มีโอกาสทำหน้าที่ผู้บังคับการเรือ และผู้บัญชาการกองเรือฟริเกตที่สองในสังกัดกองเรือยุทธการ ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเพื่อนร่วมงาน นับเป็นความภาคภูมิใจของผมอย่างยิ่ง ที่ได้ปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายด้วยความเรียบร้อย ซึ่งได้รับความร่วมมือร่วมใจจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดียิ่ง และเมื่อดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารเรือ ผมได้ประจักษ์ชัดถึงความมุ่งมั่น และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของกำลังพลกองเรือยุทธการทุกนาย ที่ได้อุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างดียิ่ง ส่งผลให้การปฏิบัติภารกิจของกองทัพเรือสำเร็จลุล่วงตามนโยบายที่ผมได้ตั้งปณิธานไว้ ผมจึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ ผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าท่านทั้งหลายจะร่วมกันสานต่อภารกิจหน้าที่ในความรับผิดชอบ เพื่อให้กองทัพลงเพื่อให้กองทัพเรือดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง เข้มแข็ง เป็นปึกแผ่น เป็นที่พึ่งและเป็นที่รักของประชาชนตลอดไป แม้ว่าผมและนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งจะต้องเกษียณอายุราชการไปตามวาระ แต่สิ่งที่จะดำรงคงไว้ในความทรงจำตลอดไปก็คือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาที่ได้ปฏิบัติการร่วมกันบนความสามัคคี จนทำให้ภารกิจของกองทัพเรือในทุกๆด้านสำเร็จลุล่วงด้วยดี ผมขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ ที่ได้จัดพิธีสวนสนามทางเรือ ให้แก่ให้กับผมและนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ที่จะเกษียณอายุราชการ ภาพอันน่าประทับใจยิ่งในวันนี้ จะอยู่ในความทรงจำของ ผมและทุกท่านตลอดไป โอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อีกทั้งเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาล แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้กำลังพลทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีกำลังกาย กำลังใจ และกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติ ให้มีความมั่นคงสืบไป
โอกเอ๋ยขอลาก่อน เมื่อเรือทอนสมอขอปองไว้ กราบลา แผ่นดิน thai อยู่ในใจยังห่วงห่วงไม่ลืม
คือผมโตจาก ชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยเติบโตที่กองเรือยุทธการนะครับ ตั้งแต่เป็น นายทหารเด็กๆในเรือ เป็นผู้บังคับการเรือยนต์เร็ว เป็นผู้บังคับการเรือกะบุรี แล้วก็เป็นผบ.กองเรือ ซึ่งเราผมผูกพันกับ ข้าราชการ ที่ปฏิบัติงานร่วมกัน ก็มีความประทับใจ และก็ พิธีสวนสนามทางเรือที่จัดขึ้นนั้น เป็นสิ่งที่ ผม จะจดจำไว้ ตลอดไป
ท่านครับตลอดชีวิตที่ดำรงตำแหน่ง
อืม
ในกองทัพเรือเนี่ยนะฮะท่านอยากเห็นการพัฒนาในส่วนของกองทัพเรือให้เดินหน้าไปยังไงบ้างครับ
เอ่อเดินหน้าไปตามแผน ยุทธศาสตร์ที่กองทัพเรือ ได้เตรียมการไว้นะครับแผนอันนี้ไม่ได้ทำตั้งแต่สมัยผม ทำมาผู้บัญชาการทุกผู้บัญชาการ ได้ดำเนินการจัดทำแผนทั้งระยะปานกลาง ระยะยาว สิบ ปี และเรามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมว่าเราจะ ให้ ทำอย่างไรให้ เหมาะสมกับสถานการณ์ ผู้บัญชาการ ทหารเรือทุกท่านก็จะต้อง สานต่อไปในแนวทางนั้น ถ้าถามว่าอยากเห็นอะไรก็อยาก ให้ไปในตามเส้นทางที่กองทัพเรือ เตรียมการไว้ครับ
อืมท่านครับเกี่ยวกับเรื่องยุทโธปกรณ์จะมีการสานต่อเกี่ยวกับโครงการเรือดำน้ำซึ่งเป็นความฝันของกองทัพเรือไหมครับ
เรื่องเรือดำน้ำเราเคยพูดกันมา มากแล้ว คงจะสรุปสั้นๆว่า เป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์ที่จำเป็นจะต้องมี นะครับเหตุผลและความจำเป็นเคยกล่าวไว้แล้ว ในห้วงเวลาที่เหมาะสมเรากองทัพเรือจะได้รับ นะครับ ความต้องการนั้นยังอยู่ ในแผนยุทธศาสตร์ ซึ่ง จะต้องสานต่ออยู่ในโครงการในแผนยุทธศาสตร์ครับ
อือฮึในฐานะผู้บัญชาการทหารเรือแล้วท่านจะเกษียณแล้วท่านมองศักยภาพแล้วก็ประสิทธิภาพของกองทัพเรือ thai ในภูมิภาคอาเซียนยังไงบ้างครับ
ศักยภาพเนี่ยประกอบด้วยสามส่วนนะครับองค์บุคคล องค์วัตถุ และก็ยุทธวิธี องค์บุคคล องค์ยุทธวิธี ผมมีความมั่นใจนะครับถ้าเราได้องค์วัตถุ ตามความที่เราต้องตามที่เราต้องการเนี่ย กำลัง กองทัพที่เข้ม กำลังกองทัพกองทัพเรือที่เข้มแข็งอยู่แล้วก็จะเข้มแข็งยิ่งขึ้นครับ
สองปีที่ผ่านมาคิดว่าประสบความสำเร็จในการทำงานเพื่อกองทัพไหมครับ
ถ้าถามส่วนตัวผมคิดว่าผมมั่นใจ และผม ภาคภูมิใจนะครับว่าสองปีที่ ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยผมได้รับการสนับสนุน จากภาคส่วนต่างๆอย่างดี สิ่งที่จะ ไม่กล่าวไม่ได้เลยคือว่า จากสื่อมวลชนนะครับ
ครับ
ซึ่งได้ประชาสัมพันธ์การปฏิบัติภารกิจของกองทัพเรือ ซึ่งเป็นภารกิจที่ ไม่ค่อยจะมีใครเห็น ภารกิจในทะเลแล้วก็ภารกิจที่ห่างไกล ให้ประชาชนทราบซึ่งอันนี้ ความสำเร็จอันนี้ถ้าไม่ได้ จากสื่อมวลชน คงจะสำเร็จไม่ได้ผมต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณ สื่อมวลชนทุกท่าน
อยากฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนไหมครับในฐานะที่เป็นคน
ด้วยครับ
thai คนหนึ่งแล้วก็จะเปิดหมวกอำลาชีวิตแล้วนะครับ
ก็ ถ้าจะฝากก็ ขอให้มั่นใจในกองทัพเรือนะครับ และก็กำลังพลของกองทัพเรือ ที่จะปฏิบัติหน้าที่ ภารกิจที่ได้รับมอบหมาย อย่างเต็มกำลังความสามารถในด้านรักษาผลประโยชน์ ของชาติทางทะเล และการปกป้องอธิปไตย แล้วก็การช่วยเหลือประชาชน ซึ่งเรามีความพร้อม ที่จะดำเนิน การเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นครับ
ท่านครับอยากให้ท่านพูดถึงทหารที่เราอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนี้จะมีการเอ่อให้กำลังใจอะไรกันอย่างไรไหมครับในฐานะที่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่ในขณะนี้ครับ
เรื่องขวัญกำลังใจ เอ่อ เราไปเยี่ยมเยือนนะครับ แล้วก็ พบปะ ใกล้ชิด ซึ่งอันนั้น น่าจะเป็น น่าจะเป็นสิ่ง ที่ สร้างความใกล้ชิด ที่สุดนะครับ เราพยายามที่จะสนับสนุน จัดหาสิ่งต่างๆ ที่หน่วยปฏิบัติต้องการ เพราะว่าการจะบรรลุภารกิจต่างๆได้นั้น เราต้องฟังหน่วยหน่วยปฏิบัติหน่วยเฉพาะกิจ นะครับ ว่าเขา ต้องการอะไรและจำเป็นอย่างไร นะครับ เราจะต้องสนับสนุน ไม่ว่า จะเปลี่ยนผู้บัญชาการ อย่างไรนะครับ การสนับสนุนภารกิจของหน่วยเฉพาะกิจ ที่อยู่ตามชายแดนซึ่งเป็นหัวใจของกองทัพ ก็จะ ดำเนินการต่อไปครับ ขอให้มั่นใจ
ท่านครับในฐานะคน thai คนหนึ่งอยากเห็นความปรองดองของคนในชาติอย่างไรบ้างครับในขณะนี้ครับ
ถ้าคน thai คนหนึ่งก็เหมือนกับพวกเราทุกคนนะครับ คน thai ต้องรักต้องสามัคคีกันนะครับ ต้องเป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อประเทศชาติจะได้ เข้มแข็ง นะครับ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ต่างๆก็จะตามมา แล้วก็ เพื่อ เยาวชนรุ่นหลังๆนะครับ ของพวกเรา นะครับ ขอบคุณนะฮะ
ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ
ค่ะหลายคำพูดของผู้บัญชาการทหารเรือที่ได้พูดในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ก็ทำให้ทีมข่าวในทุก ๆ สำนักได้ทราบถึงความห่วงใยของท่านที่มีต่อประชาชนแล้วก็ประเทศชาติของเราค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อน ช่วงหน้าจะกลับมาพบกับช่วงปุจฉาวิสัชนา และชมประติมากรรมฝีมือสวย ๆ ค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
ว่า
สภาวะจิตของอรูปภพสามารถมีอารมณ์ปรุงแต่งจิตได้หรือไม่ เพราะไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้ว
รูปภพปรุงแต่งจิตไม่ได้หรอก
ครับ
ถามว่าเพราะอะไร คำว่าปรุงแต่งเนี่ยเขาเรียกไว้อยู่ในจัดว่าเป็นสังขารละขันธ์สังขารละขันธ์ก็มี รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอรูปภพมีรูปไหม เมื่อไม่มีมันก็ไม่มีสังขารละขันธ์เมื่อไม่มีสังขารละขันธ์มันก็ไม่มีการปรุงแต่ง จบ
หืม ปุจฉาครับ
วิสัชนา
ในโลกและจักรวาลนี้มีสมเด็จองค์ปฐมต้นหรือไม่ ถ้าหากมีท่านมีหน้าที่ทำอะไร
มีวันที่หลวงปู่ปั๊มพระก็ปั๊มสมเด็จองค์ปฐมองค์แรกเอาไว้ เก็บไว้ในในกลุ่ แต่ละวัดถ้าเมื่อไหร่วัดไหนทำสมเด็จก็ปั๊มองค์แรกนะนั้นองค์นั้นองค์ปฐม จบ อ้าวทำไม
<laughs> โอเค
อ้าวก็สมเด็จองค์ปฐม
ครับ
ก็ปั๊มองค์แรกองค์นั้นละองค์ปฐม แถมมีลายมืออีกต่างหาก
สมเด็จองค์ปฐม
องค์ปฐม เอ้าตอบตามตัวอักษร
ครับ <laughs> ปุจฉาครับ
วิสัชนา
ผมนั่งอยู่หน้าธารน้ำตก ไม่รู้น้ำตกนี้เปล่านะ
อืม
และทำจิตให้เบิกบานจนรู้สึกว่าธารน้ำตกทั้งสายธารหลั่งไหลพรั่งพรูเข้ามาในกายใจ
อืม
แล้วลูกรู้สึกชุ่มฉ่ำแล้วก็ค่อยๆเต็มเปี่ยมขึ้น
อืม อืม
จิตค่อยๆดิ่งลงลุ่มลึกขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ถึงที่สุดเหมือนกับมันยังมีสิ่งลังเลสงสัยอยู่
อืม อืม
ดังนั้น แม้ ดังนั้นแล้วเนี่ยลูกควรจะพัฒนาต่อไปอย่างไรเพื่อให้ลูกได้ถึงจิตของพุทธะที่แท้จริงครับ
แสดงว่ากลัวจมน้ำตกตายอ่ะเลยตามต่อไปไม่ได้ที่จริงแล้ว มันก็เป็นวิธีทำจิตให้กลมกลืนกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เป็น เป็นกระบวนการฝึกจิตอย่างหนึ่งนะ เป็นลักษณะในการกล่อมจิตทำจิตเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและสรรพสิ่งรอบกาย มันมันไม่ใช่เป็นอะไรที่พิเศษไปกว่านั้นแหละมันก็ได้คุณประโยชน์ได้แค่นั้น
ถ้าเขานิ่งขนาดนั้นได้นี่เขาถึงขั้นไหนแล้วหรืออะไรยังไง
เอ
ถึงฌานหรืออะไรเงี้ย
อ สมาธิเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดก็คือคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิแล้วก็อัปปนาสมาธิ ถ้าถามว่าอยู่ในขั้น อุปจารสมาธิได้ไหมก็น่าจะได้ในระดับหนึ่งอะ แต่ไม่ถึงคำว่าสมาธิแนบแน่นหรืออัปปนาสมาธิเพราะอัปปนาสมาธิเนี่ยมันจะไม่ห่วงพะวงใดๆ
ฮะ
มันจะไม่มีคำว่าวิตกวิจาร ปิติสุข มีแต่คำว่าเอกคตารมณ์เฉยๆจะไม่ห่วงพะวงไม่วิตกกังวลใดๆจบ
งั้นหลวงปู่ก็แนะนำว่าก็ควรจะนั่งต่อไป ไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยอะไร
คือ คือที่จริงเรื่องพวกนี้สมัยก่อนหลวงปู่อยู่ป่าก็มีความรู้สึกแบบนี้นะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่มันต้องแนบแน่นเราเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง
รวมให้สนิท
ก็ถ้ามันเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งแล้วเนี่ย ก็เล่าให้ฟังว่าประสบการณ์ก็คือเก้งมันมากินผลไม้ในมืออะ นกนกกางเขนดงเนี่ย มันมาเล่นเล่นน้ำในบาตรเนี่ย ใส่บาตรเอาน้ำใส่ฝาบาตรเอาไว้แล้วมันก็ลงมาเล่นสองสามตัวเล่นน้ำแล้วมันก็ไปยืนเกาะอยู่ที่หัวเข่า เรานั่งขัดสมาธิเอาน้ำใส่ฝาบาตรที่จริงอ่ะจะจ้องเพ่งกสิณ เพ่งไปเพ่งมาไอ้หานกมาไงวะ <laughs> แล้วมันก็ไปเล่นน้ำในบาตรแล้วเออเราก็นั่งดูมันก็มีความสุขมันก็ร้องรำทำเพลงของมันไป นั่นเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ถ้าทำให้เป็นหนึ่งเดียวโดยไม่มีข้อแตกต่างอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าเป็นอัปปนาสมาธิ
ครับ
แต่ถ้ายังมีข้อแม้มีขั้นตอนมันกับเรายังมีช่องว่างอยู่ยังไม่ใช่
อืม
ยังคนละเรื่องกัน
ครับ
จบ
ครับในตอนที่แล้วเนี่ยเราไปดูฝีมือของคน thai ซึ่งแกะสลักลวดลายต่างๆ
ครับ ครับ
สัปดาห์นี้ขอดูของคนต่างชาติบ้าง
ได้เลยครับ นี่คือส่วนของคนจีนครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้เป็นคนจีน
ใช่ครับ
ที่แกะอยู่นี่คือรูปอะไรครับ
ก็เป็นลักษณะเป็นเสา เสาของแท่นนะครับ ตัวนี้เป็นเสาของแท่นก็เป็นลายลวดลายของของคนจีนเขา ก็ลักษณะการติดแบบก็เหมือนกัน
อืม คล้ายๆกับของคน thai เหมือนกันเลย
ครับ
เพียงแต่ว่าอ่ารูปแบบของอันนี้เป็นของคนจีนเลย
ครับเขาเป็นคนออกแบบเอง
อ๋อเป็นคนออกแบบเอง
ครับ
ตัวนี้เนี่ยต้องให้หลวงปู่ดูไหม
ต้องไม่ต้องฮะ
อันนี้ไม่ต้องใช่ไหม
ครับ
หมายถึงว่าใช้ใช้อ่าประติมากรรมหรือว่าวัฒนธรรมของจีนโดยโดยตรงเลย
ใช่ครับ
อืม โอเคครับแกะต่อเลย
อ่ะต่อเลยตัวชิ้นต่อเลย แล้วที่แกะเสร็จก็มีฮะของคนจีน
อ๋อ
อุปกรณ์ก็คล้ายๆกัน
อุปกรณ์หมายถึง
อ่าเครื่องมือใช่ครับ
เครื่องไม้เครื่องมือ จะเป็นเหมือนกับคน thai ทุกประการ
ก็คล้ายๆกันครับเหมือนกัน วิธีการแกะก็เหมือนกัน
อืม
ค่ะพิธีการสวนสนามทั้งทางบกและทางทะเลนะคะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ จะมีก็ต่อเมื่อมีการเทิดเกียรติให้กับผู้นำสูงสุดนะคะและโดยเฉพาะพิธีย่ำพระสุริศรีค่ะก็ถือว่าเป็นประเพณีที่มีมายาวนานจะกระทำก็ต่อเมื่อมีการเกษียณอายุราชการนะคะและทางรายการของเรานะคะก็จะระลึกนึกถึงคุณงามความดีของพลเรือเอกสุรศักดิ์หลุนเลืองลมผู้บัญชาการทหารเรือเอาไว้ในใจตลอดไปค่ะวันนี้นะคะเวลาของรายการ voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างนี้ค่ะและคุณผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรือว่ามีเรื่องราวดีๆที่อยากจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมก็สามารถส่งเรื่องเข้ามาได้ตามอีเมลแล้วก็ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ